คุณพ่อมีความถนัดในการทำขนมอะไรยังไงบ้างครับ
ได้ก็ข้าวเลย
ขนมกงครับ
ขนมกงมีความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตคนไทยอะไรบ้างครับ
แต่งงาน
ก็เป็นเพกงานงานบ่าวสาวนะครับ
งานแต่งอย่างเดียว
งานแต่งงานเนี่ยเขาจะมาหาประจำ เพราะเขาจะแต่งกันวันไหนก็มานัด
แต่งแล้วจัดงานก็มาสั่ง
เดือนหน้าเขาจะแต่งเดือนสี่เดือนหกเดือนเก้าเดือนสิบสอง เนี่ยเขามาอย่างนี้เลย
ครับ
เขาจะมา
แล้ว
ครับ
หาอย่างเดียวใช่ไหม
คุณพ่อคุณพ่อได้เรียนรู้เรื่องการทำขนมกงมาจากที่ไหนแล้วก็เรียนรู้ยังไงครับ
ก็ คนแก่ๆเขาก็ต่อกันมาครับ
ข้างปู่ย่าตายาย
เขาไม่เห็นบอกได้
ข้างปู่ย่าแต่ยายผมทำมากงครับก็เรียนต่อกันไปอย่างเงี้ย
สืบสานมากี่รุ่นแล้วครับ กว่าถึงคุณพ่อครับ
โอ้หลายแล้ว หลายชั่วคนแล้วหมดแล้ว
หลายรุ่นเลย นี่ก็เรียกครั้งสุดท้ายผมเนี่ย <coughs> เป็นครั้งสุดท้าย
สุดท้ายนี่แหละ
สูตรของคุณพ่อมีความแตกต่างกว่าขนมกงของที่อื่นๆในอ่างทองยังไงบ้างครับ
ก็ผมใช้ถั่วครับโดยมากเขาจะใช้พวกข้าวตาก
ไม่ดีก็ตายกันไป
ทั้ง แถบสุพรรณเพื่ออะไรพวกนี้ต้องมาว่าผมทั้งนั้นเพราะผมใช้ถั่วเขียว เพราะเพราะไอ้ถั่วเขียวนี้มันจะกินมันกินหอมทีแรกก็ คั่วถั่วเขียว คั่วให้เกลียมเม็ดเกลียมแล้วตอนนี้เอาไปแช่น้ำ แช่น้ำให้อืดแล้วก็เอามาต้ม ต้มแล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้ง แล้วตอนนี้บดเข้าเครื่องบด
แล้วเอามาตามอีก <laughs> หลายขั้น
เข้าเครื่องบดแต่นี้พอบดทานเสร็จแล้วก่อนที่จะมาตำเป็น กล่องนี้ก็ ใช้มะพร้าวขูดกับน้ำตาล
อ่าก่อน
และแล้วก็มากวนให้เหนียวเยอะแล้วก็ เอามาเคล้ากับไอ้ ถั่วที่แห้ง
มะพร้าวเยอะ
แล้วมาเข้าเครื่องตี
เดี๋ยวเอามะพร้าวให้ดู
พอเครื่องตีเสร็จแล้วก็พอปั้นเป็นแผ่นเสร็จแล้วก็แป้งนี้ก็ต้องหมัก หมักให้รู้ว่าแป้งเนี้ยจะขึ้นหรือไม่ขึ้น ถ้าแป้งไม่ขึ้นมันก็ทอดไม่สวย
มะพร้าวกวนกับมะพร้าว
ถ้าถ้าแป้งที่มันขึ้นมันจะทอดเป็นตุ่มเป็นโปอย่างนี้
เองแล้วมะพร้าวก็ใช้ถั่วแห้ง
ดูสวย ก็มีจำหน่ายก็มาก่อนนี่ก็กองละสามบาทสิบสลึงมาสมัยนี้มันแพงหน่อยก็ จะสิบสี่บาท แล้วก็อย่างเล็กสิบบาทโดยมากเขาจะเดินทางมาที่บ้านนะครับ
ต่อ ครับ
มาสั่ง
ครับผมจะมาสั่งไปเลยแล้วก็ทำ
ครับ สามารถสามารถสั่งขนมของคุณพ่อนี่คือได้ทุกวันหรือว่าเฉพาะ
ทุกวันสั่งได้ทุกวัน
แล้ววันนี้มีผู้ที่จะมาสืบทอดวิชาทำขนมกงของคุณพ่อแล้วหรือยังครับ
ไม่มีครับก็ทำกันสองคนพอลูกเนี่ย
ไม่ห่วงนะท่านนะไม่
อืม
ใครจะมาไม่หวง
ห่วง
ครับให้กับ
ถ้าหากว่ามีใครสืบสานต่อไปก็จะให้ก็บอกวิชาไป
แต่ถวายก็ตายก็ตาย
แต่นี่มาใครไม่สืบสานก็หมด